ท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของยุทธนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเพจหรือช่อง YouTube นะครับนะฮะ เข้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับ อย่าให้มันสูญเปล่านะครับนะคลิปแต่ละคลิปที่ผมทำลงนะครับไลฟ์สดแต่ละไลฟ์นะครับนะทั้งกลางวันกลางคืนนะครับนะ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับนะก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เจอใหม่นะครับโดนปัญหาเนี้ยสดๆร้อนๆเนี่ยอยากให้กล้าบิดนะครับให้ผ่านปัญหาเนี้ยได้โดยเร็วทุกคนเลยนะครับนะก็อย่างมีนะพี่ท่านหนึ่งนะครับเนี่ย ผมดูพี่มาเนี่ย 3-4 วันแล้วครับนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับจะบิดยอดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย 210,000น่ะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับนะเนี่ยไม่ไหวแล้วครับนะสินเชื่อที่จริงใจนะครับลูกย่อยอีก 23 แอปนะครับ จำไว้นะครับ ต้องบิดแล้วครับ อย่าให้ผมทำคลิปสูญเปล่านะครับอย่าให้เหนื่อยฟรีกันเลย ร่วมใจกันหน่อยครับ